สวัสดีครับเพื่อนๆ เอาใจช่วยผมหน่อยนะครับเพื่อนๆว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่า ผมได้ซ่อนเงินเมียเพื่อจะเซอร์ไพรส์เขานะครับ
องุ่นหยิบมือถือแม่มาให้สิ มือถือแม่อยู่ไหน หยิบมือถือแม่มาให้พ่อหน่อย จะดูเฉยๆอยากดูเฉยๆ
ตามสภาพ
ทุกคน กล้องโทรศัพท์แฟนดูสิ กล้องโทรศัพท์แฟน iPhone หก เดี๋ยวผมจะเซอร์ไพรส์ปีใหม่ด้วยการซื้อโทรศัพท์ให้เขาครับ แต่จะไม่บอกว่าผมซื้อให้ เอาใจช่วยผมด้วยนะ
นะถึงกับแคะกระปุกกันเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ก็นี่แหละครับผมกระปุกนี้ก็ผมก็เก็บมาตั้งปีหนึ่งนะครับผมประมาณปีหนึ่งนั่นแหละครับผมแต่ผมไม่ได้เขียนวันเลขที่ไว้ก็ทั้งเก็บหอมออมริบขับรถด้วยนะครับผมแล้วก็หาตังค์ทุกทางแล้วก็เอามาหยอดกระปุกครับผมสี่หมื่นไม่พอครับผมแต่ซื้อ iPhone ผมก็ได้ซ่อนไว้จะไปบอกใครล่ะ <laughs> แต่ตอนนี้คงรู้หมดแล้วแหละผมที่ซ่อนอย่างดีเลยนะเนี่ยนี่นี่ครับผม <laughs> ครับผมก็ได้ประมาณหลายบาทอยู่ครับผมเนี่ยครับผมก็ได้นับนับนับแล้วผมก็ไปซื้อเลยครับผมเย้ทำได้ครับผมหนึ่งปีก็ได้ประมาณเกือบแสนนะครับผมนี่ผมก็ได้ไปซื้อนี่เลยครับ iPhone Pro Max ครับผมแต่คือว่า Pro Max มันไม่มีของผมก็เลยซื้อ iPhone Pro แบบเอ่อสองร้อยห้าสิบหกกิกครับผมผมก็เลยเอาตัวนี้ดีกว่ามันไม่ใหญ่ก็ช่างมันแล้วก็ Type C ครับผมเพราะ iPhone เดี๋ยวนี้มันไม่ยอมแถมที่ชาร์จซื้อจากร้าน Banana เนี่ยแหละครับผมซื้อเครื่องศูนย์เลยครับตรวจสภาพเครื่องเรียบร้อยครับผมแล้วก็นี่ครับกลับบ้าน
ได้มาแล้วเซอร์ไพรส์เมียครับผมฝากไว้หน่อยนะเอาใจช่วยด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะซ่อนกล้องไว้นะเพื่อนๆซ่อนกล้องไว้ว่าแท็กซี่ซื้อมาให้แล้วนะอยู่ในตู้เย็นอ่ะแท็กซี่ที่สั่งไว้อ่ะเลยสั่งขวดเดียวก็มีแค่ขวดเดียวแล้วแท็กซี่
ทำไมอ่ะ
อยู่ในตู้เย็นแท็กซี่อยู่ในตู้เย็น
เหนื่อยอ่ะเฮ้ยอ้วนอะไรเนี่ย โทรศัพท์เหรอ สีม่วง ของใคร
กูอัดคิวไปแล้วนะ อืม สวัสดีปีใหม่
สีอะไรอ่ะ
สิบสี่โปรเห็นกล้องมันสั่นดิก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  เจ้าอันนั้นแล้วแหละ แต่มันเขาบอกว่าของมันไม่มีก็เลยจะเอาอันนี้ไป
สีม่วงด้วย
ก็ทุบกระปุกอะเนาะ
สวย
ทุบทุบกระปุกที่ขับแก๊ปหาได้ทุกทางก็อันนี้เอาให้มึง ไม่รู้อะซื้อทองคืนให้ด้วยนะ <laughs> หยอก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 ถูกใจว่าเปิดดู
กี่กิก
สองห้าหก
สองห้าหก
สองห้าหก ก็เครื่องเก่าไปเอาดูเครื่องเก่ามาดิไปเอาเครื่องเก่ามาดิ
<laughs>
ไปเอาเครื่องเก่ามา อืมเครื่องเก่า <laughs>
มันทนมากเลยนะ
ใช้ตั้งแต่กี่ปีเนี่ย
ใช้ตั้งแต่ปีห้าเก้า
ห้าเก้าก็เออนั่นแหละก็
เจ็ดปี
ก็เมื่อวานเขาเปิดดูกล้องใช่ไหมล่ะอืม ก็นี่แหละกล้องมันสั่นๆให้เพื่อนๆดูกล้องนะ
อืม โอ้ยไม่ต้องดูหรอกมั้ง
อ๋อเออโอเคเอาไปใช้เถอะ อืม พอดีจะได้เล่น อาร์ โอ วี <laughs> ยิ้มหน้าบานเลยทุกคน สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> ลืมหัวชาร์จให้มันเป็นไทซี เอา
มีอะไรอื่นเอามาให้หมด
ไม่มีแล้วหมดแล้ว เอาถุง กูว่ามึงจะด่ากูแล้ว
ซื้อ ซื้อที่ไหนบานาน่า
วันน่า ว่าจะซื้อนะ ไม่รู้ <laughs> ก็เก็บมาปีหนึ่งมันก็นั่นแหละอย่างที่
ไม่ได้เช็คราคาเลยนะ
อ่ะ เออของมันต้องใช้ตลอดกี่หมื่นก็ช่างมัน อ่ะใช้ให้มันคุ้มแล้วกันเอาไว้ถ่ายเนี่ยเด็กนักลงเด็กนักเรียนนะ